รวมบัญชีเงินฝากดอกเบี้ยสูงจากหลากหลายสถาบันทางการเงินนะครับ จากช่วงวีคที่ผ่านมา อัตราดอกเบี้ยนะครับตั้งแต่ 2% ไปจนถึงสูงสุด 2.7% ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แต่ละแคมเปญมีเงื่อนไขรายละเอียดอย่างไร แล้วก็ของธนาคารใดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย ขอให้สนุกกับเงินฝากดอกเบี้ยสูง ธนาคารกรุงไทยออกแคมเปญเงินฝากประจำกรุงไทย Zero Tax Max บัญชีเงินฝากประจำแบบปลอดภาษี รับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดที่ 2.5% ต่อปี เลือกแผนการฝากได้ตามใจไม่ว่าจะเป็น 24 เดือน 36 เดือน หรือ 48 เดือน เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแคมเปญบัญชีเงินฝากตัวนี้กันครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้คือเงินฝากประจำปลอดภาษีรับดอกเบี้ยเต็มๆ เมื่อปฏิบัติตามเงื่อนไขของธนาคาร และไม่ถูกหักภาษีดอกเบี้ยเงินฝาก บัญชีเงินฝากประจำดอกเบี้ยสูงฝากง่ายๆ โดยการตัดผ่านบัญชีอัตโนมัติ เพราะนั้นนะครับป้องกันการลืมฝากได้นะครับในบางเดือน เงินฝากประจำปลอดภาษีเลือกได้ตามใจ 24 เดือน 36 เดือน หรือ 48 เดือน ฝากประจำดอกเบี้ยสูงสามารถจัดสรรเงินออมได้สม่ำเสมอทุกเดือน เริ่มต้นขั้นต่ำเพียง 1,000 บาทนะครับ โดยแคมเปญนี้มีให้เลือกแผนการออม 3 แผนด้วยกันนะครับ เงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนนะครับจำนวนเงินเปิดบัญชี 1,000 ถึง 20,000 บาท 25,000 บาท ดอกเบี้ย 2.45% ต่อปีนะครับ ก็เลือกฝากนะครับ เลือกฝากได้เลยว่าจะเอาเลนส์ไหนระหว่าง 1,000 กับถึง 25,000 บาทนะครับ แล้วก็ฝากประจำทุกๆเดือน ส่วนแผนการออมที่2นะครับ 36 เดือน จำนวนเงินเปิดบัญชี 1,000 ถึง 16,500 บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.5% ต่อปี 48 เดือนนะครับจำนวนเงินเปิดบัญชี 1,000 ถึง 12,500 บาท อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 2.5% ต่อปีนะครับ เลือกฝากได้ตามใจเลยนะ ข้อควรรู้นะครับ เงินฝากปลอดภาษีฝากขั้นต่ำ 1,000 บาท และฝากเท่ากันทุกเดือนเดือนละ 1 ครั้ง ขาดฝากได้ไม่เกิน 2 ครั้ง ถอนก่อน 3 เดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยเงินฝาก ฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไป หากถอนก่อนครบกำหนดหรือทำผิดเงื่อนไขธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยให้อัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ และหักภาษีณที่จ่าย ผู้ฝากเงินฝากปลอดภาษีสามารถเปิดบัญชีเงินออมรายเดือนปลอดภาษีได้เพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะนั้นใครที่กลัวว่าจะผิดเงื่อนไขหรือขาดการฝากก็สามารถที่จะทำการเซตระบบนะครับ ฝากอัตโนมัติประจำได้ทุกเดือนนะครับ โดยโอนจากบัญชีเงิน บัญชีทั่วไปของธนาคารกรุงไทยนะครับ โอนเข้าไปเงินฝากประจำกรุงไทย Zero Tax Max นะครับ มันก็จะง่ายๆ สะดวกรวดเร็ว เอกสารการเปิดนะครับบัตรประจำตัวประชาชนสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับกรณีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ไม่สามารถอ่านข้อมูลได้ก็สามารถใช้เอกสารอื่นนะครับอย่างเช่นสำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรที่ออกโดยหน่วยงานรัฐนะครับที่มีรูปถ่ายพร้อมระบุเลขประจำตัวประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับเช่นบัตรประจำตัวข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานองค์การของรัฐหนังสือเดินทางพาสปอร์ตต่างๆนะครับใบอนุญาตขับรถก็สามารถใช้ไปเปิดบัญชีได้นะแต่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนดีกว่านะครับก็ลองดูนะเตรียมเอกสารไปให้พร้อมธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษระยะเวลาการฝาก 3 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2% ต่อปีนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่เคยมีบัญชีเงินฝากกับทางธนาคารนะครับอันนี้เป็นแคมเปญเด็ดของธนาคารไทยเครดิตเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเงื่อนไขของตัวแคมเปญเงินฝากประจำพิเศษนะครับระยะเวลาการฝาก 3 เดือนนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 2% เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 100,000 บาทฝากเพิ่มครั้งต่อไปครั้งละ 1,000 บาทสูงสุดต่อรายไม่เกิน 30 ล้านบาทนะครับโดยนับรวมบัญชีเงินฝากประจำทุกประเภทยกเว้นบัญชีเงินฝากประจำทันใจและบัญชีเงินฝากประจำพิเศษสำหรับผู้ที่ซื้อประกันชีวิตผ่านสาขาของธนาคารทุกระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหลังหักภาษีณที่จ่ายนะครับกรณีวันครบกำหนดตรงกับวันหยุดทำการธนาคารจะทำการนะครับเลื่อนการจ่ายดอกเบี้ยเป็นวันทำการถัดไปธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการหักภาษีณที่จ่ายจากดอกเบี้ยเงินฝากตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขนะครับการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดมีเงื่อนไขการจ่ายดอกเบี้ยดังต่อไปนี้ระยะเวลาการฝากไม่ถึง 3 เดือนนับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ยระยะเวลาการฝากตั้งแต่ 3 เดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยออมทรัพย์ณวันฝากเงินแต่ละรายการ การฝากต่อเนื่องเมื่อครบกำหนดแคมเปญนะครับตามระยะเวลาการฝากแต่ละรายการผู้ฝากไม่แจ้งความประสงค์ในการเปลี่ยนแปลงประเภทเงินฝากธนาคารจะมีการทำการรับฝากเงินต่ออัตโนมัติในระยะเวลาการฝากเดิมตามระยะเวลาการฝากที่เลือกฝากนะครับโดยมีรายละเอียดดังนี้ ระยะการฝาก 3 เดือนฝากต่อในระยะเวลาการฝากเดิมและคิดอัตราดอกเบี้ย ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก3 เดือนตามประกาศณขณะนั้น 2. ระยะเวลาการฝาก 12 เดือนฝากต่อในระยะเวลาการฝากเดิมและคิดอัตราดอกเบี้ยในเงินฝากประจำระยะเวลาการฝาก 12 เดือนตามประกาศในขณะนั้นนะครับเอกสารการเปิดบัญชีนะครับรับรองสำเนาถูกต้องบุคคลธรรมดาใช้บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับนิติบุคคลนะนิติบุคคลใช้หนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคลอายุไม่เกิน 1 เดือนสำเนาหนังสือบริคณห์สนธิและข้อบังคับบริษัทสำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับรายการการประชุมคณะกรรมการสำเนาบัตรประจำตัวสำเนาบัตรประจำตัวผู้เสียภาษี สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของกรรมการ ผู้มีอำนาจลงนามและผู้ถือหุ้นตั้งแต่ 20% ขึ้นไป ตราประทับของนิติบุคคลนะครับ ซึ่งจดทะเบียนไว้ที่กระทรวงพาณิชย์ สำเนาใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม สำเนาแบบบอจ3หรือบอจ4ถ้ามีนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.7% ต่อปีนะครับ เพียงฝากเท่าๆกันทุกเดือนจากธนาคารกรุงศรีนะครับ และรับฟรีนะครับ บัตร Starbucks e-คูปองรวมมูลค่า 200 บาท เพียงฝากช่วงเวลานะครับ 1 มกราคม 68 ถึง 30 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็รับไปเลยนะ Starbucks e-คูปองนะครับ จุดเด่นหลักของตัวแคมเปญนี้นะครับ เงินฝากปลอดภาษีนะครับ ดอกเบี้ยสูงนะครับถึง 2.7% ฝากขั้นต่ำเพียง 500 บาท แล้วก็สะดวกตั้งโอนอัตโนมัติผ่านกรุงศรีแอปนะครับ ฟรีนะครับ หากฝากนะครับ ฝากตั้งแต่วันนี้นะครับ ได้รับ Starbucks e-คูปองมูลค่า 200 บาทนะครับ 1 มกราคม 68 ถึง 30 มิถุนายน 68 นะครับ ฝากเริ่มต้นเดือนละ 500 บาท เปิดบัญชีได้ที่ธนาคารกรุงศรีทุกสาขานั่นเองนะครับ รายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือนนะครับง่ายๆ แค่ฝากเงินจำนวนเท่ากันนะครับ กับจำนวนเงินที่เปิดบัญชีเป็นประจำทุกเดือนนะครับ เดือนละ 1 ครั้ง ระยะการฝากก็เลือกเอาว่าจะฝาก 24 เดือนหรือ 36 เดือนสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ ฝากเท่าๆกันหมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเริ่มแรกเปิดบัญชีเราฝาก 500 บาท เราก็ต้องฝาก 500 บาทนะครับ ในทุกๆเดือนเดือนละ 1 ครั้งเป็นระยะเวลา 24 เดือนหรือ 36 เดือน แล้วแต่ตอนที่เลือกฝากนะครับ เริ่มต้นฝากเพียงเดือนละ 500 บาทนะครับแล้วก็ฝากสูงสุดได้ไม่เกินนะครับสำหรับบัญชีเงินฝากปลอดภาษี 24 เดือน สูงสุดไม่เกิน 25,000 บาท เงินฝากปลอดภาษีนะครับ 36 เดือน สูงสุดไม่เกิน 16,000 บาท ส่วนอัตราดอกเบี้ยนะครับ รับไม่เสียภาษี เพิ่มความสะดวกสบายในการฝากด้วยการตั้งเงินโอนนะครับ ผ่านกรุงศรีแอป หรือบริการโอนเงินระหว่างบัญชีเงินฝากนะ มันทำให้เราไม่ลืมไง บางทีเราแบบถ้าเกิดเราไม่ได้ตั้งฝากโอนหรือตั้งฝากเอาไว้เราจะลืมว่าต้องฝากนะครับผ่อนผันการฝากขาดฝากได้ไม่เกิน 2 งวดตลอดระยะการฝาก อัตราดอกเบี้ยนะครับสำหรับเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.7% สำหรับเงินฝากปลอดภาษี 36 เดือน อัตราดอกเบี้ย 2.45% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำปลอดภาษี 24 เดือน เท่ากับเงินฝากประจำ 24 เดือนบวกกับอีก 2.8% อัตราดอกเบี้ยเงินฝากปลอดภาษี 36 เดือนเท่ากับเงินฝากประจำ 36 เดือนบวก 0.5 นะครับเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตั้งนะครับฝากกันว่าตั้งฝากอย่างไรนะครับตั้งโอนเงินล่วงหน้าแบบไหนไปดูกัน ธนาคารไทยเครดิตนะครับออกแคมเปญดอกเบี้ยสูงทะยานทันใจกับเงินฝากประจำไทยเครดิตมั่นคงปลอดภัยมีแต่เพิ่มกับเพิ่มนะครับกับฝากประจำทันใจระยะเวลาการฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.3% ต่อปีนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ แคมเปญนะครับเงินฝากประจำทันใจรับดอกเบี้ยทันทีณวันที่ฝากเมื่อฝากเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 100,000 บาทนะครับฝากสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับและก็ อัตราดอกเบี้ยนะครับมันเป็นอัตราดอกเบี้ยในช่วงนี้นะเพราะนั้นติดตามข่าวสารให้ดีนะอัตราดอกเบี้ยมีขึ้นมีลงเพราะนั้นต้องดูรายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับรายละเอียดบัญชีเงินฝากประจำทันใจระยะเวลาการฝาก 12 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.3% ต่อปีนะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากสามารถถอนดอกเบี้ยไปใช้ได้เลยไม่ต้องรอจนครบกำหนดนะครับเงื่อนไขการฝากเปิดใช้ให้บริการตั้งแต่วันที่ 11 ตุลาคม 2567 เป็นต้นไป ให้บริการผู้ฝากประเภทบุคคลธรรมดาเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีร่วมบัญชีและบัญชีหรือนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำและฝากต่อเนื่องฝากเมื่อครบกำหนดนะครับตั้งแต่ 100,000 บาทนะสูงสุดไม่เกิน 1,500,000 บาทนะครับแล้วก็ต้องฝากให้ครบ 12 เดือนการจ่ายดอกเบี้ยทันใจเมื่อฝากด้วยเงินสดณวันที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อนะครับและหักภาษีหน้าที่จ่าย 15% ของจำนวนดอกเบี้ยที่ได้รับตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรกรณีฝากด้วยเช็คจะจ่ายดอกเบี้ยเมื่อทราบผลเรียกเก็บเช็คนั้น สำหรับดอกเบี้ยหากไม่ได้ถอนออกนะครับหรือนำเงินมาฝากเพิ่มหลังจากวันเปิดบัญชีหรือฝากต่อธนาคารจะถือว่าเงินฝากส่วนที่เกินจากจำนวนเงินเปิดบัญชีครั้งแรกหรือจำนวนเงินที่ฝากต่อนะครับและจะคำนวณดอกเบี้ย ในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับและหักภาษีหน้าที่จ่ายตั้งแต่บาทแรกเป็นต้นไป สามารถถอนเงินฝากส่วนที่เกินได้ทั้งจำนวนนะครับแต่ไม่สามารถถอนเงินฝากบางส่วนของเงินต้นที่ได้รับดอกเบี้ยณวันที่ฝากนะครับเงินต้นครั้งแรกที่เปิดบัญชีหรือฝากต่อหากถอนบางส่วนจนทำให้เงินต้น ลดต่ำกว่าจำนวนเงินเปิดบัญชีหรือฝากต่อต้องปิดบัญชีเท่านั้น กรณีถอนเงินต้นหรือปิดบัญชีก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝาก 12 เดือนหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของบัญชีเงินฝากประจำทันใจธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์ตามประกาศของธนาคารณวันที่ผิดเงื่อนไขนะครับหลังหักภาษีหน้าที่จ่ายนะครับตามระยะเวลาที่ฝากเงินนั้นนะสำหรับดอกเบี้ยที่ธนาคารจ่ายเกินไป รวมภาษีที่หักหน้าที่จ่ายธนาคารจะหักคืนจากเงินต้นที่ฝากไว้กับทางธนาคารทั้งนี้ลูกค้าต้องเป็นผู้ขอคืนภาษีหักหน้าที่จ่ายดังกล่าวจากกรมสรรพากรด้วยตนเอง เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากลูกค้าจะต้องแจ้งความประสงค์ในการฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือประสงค์ฝากบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆของธนาคารในช่วงระยะเวลานี้นะครับผู้ฝากติดต่อแจ้งความประสงค์ที่สาขาที่เปิดบัญชีตั้งแต่วันที่ครบกำหนดเป็นระยะเวลา1เดือนนะครับช่วงระยะเวลาที่ผู้ฝากติดต่อธนาคารและคิดดอกเบี้ยนะครับตามประกาศณขณะนั้นจากยอดคงเหลือในบัญชีทุกสิ้นวันนะครับและจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ผู้ฝากติดต่อสาขาที่เปิดบัญชีนะครับแจ้งความประสงค์ฝากต่อเป็นบัญชีเงินฝากประจำทันใจหรือวันที่ พ้นระยะเวลา1เดือนนะครับนับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดหักภาษีณที่จ่ายตั้งแต่บาทแรก หากบัญชีเงินฝากประจำทันใจครบกำหนดผู้ฝากไม่มาติดต่อที่สาขาที่เปิดบัญชีภายในระยะเวลา1เดือน นับตั้งแต่วันที่เงินฝากครบกำหนดบัญชีดังกล่าวจะถูกโอนอัตโนมัติเป็นเงินฝากออมทรัพย์ทั้งจำนวนและอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามประกาศของธนาคารณขณะนั้นนะครับเอกสารการเปิดบัญชีนะครับ บัตรประจำตัวประชาชนตัวจริงนะครับแล้วก็หมายเหตุการปิดบัญชีสามารถปิดบัญชีได้เฉพาะสาขาที่เปิดบัญชีและต้องทำการปิดบัญชีด้วยตนเองเท่านั้น 2 ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขต่างๆให้เป็นไปตามประกาศของธนาคาร 3 อัตราดอกเบี้ยเงินฝากอัตราดอกเบี้ยค่าธรรมเนียมอื่นๆเป็นไปตามประกาศและระเบียบที่ธนาคารกำหนด 4 เงินฝากที่รับความคุ้มครองจากสถาบันคุ้มครองเงินฝากตามจำนวนที่กำหนดไว้ในกฎหมายนะครับ